สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Nissan Frontier Exciter นะครับ ปี สองพันสอง สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะครับ ลองชมดูจะถูกใจสมาชิกกันบ้างหรือเปล่านะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่เสรีไทยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รวมถึงให้ความกรุณาดูโฆษณานะครับ คันนี้ทรงดีสีสวยครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ หลังคามีแล็กมาให้พร้อมนะครับ ขนของได้เพิ่มนะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ปี สองพันสอง นะครับ สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา ถ้าชอบสนใจจริง ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับได้เลยนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น เอส ยู วี ของ Nissan นะครับ แล้วก็อึดทนนะครับ ตัวนี้มีแอร์แถวที่สามนะครับ เย็นทั่วถึงห้องโดยสารนะครับ ข้างหลังก็สามารถจะพับเพื่อวางของเก็บของทุกของได้พอประมาณนะครับ ถ้าไม่พอก็ไปข้างบนนะครับ ในกรณีที่คนมาเยอะนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ คันนี้นั่งกันได้สบายแน่นอนนะครับ ดูแถวที่สามซะก่อนนะครับ ต้องบอกว่ากว้างขวางนอนได้เลยครับ เบาะนุ่มๆแน่นๆครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าเหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบก็ไปดูตามพิกัดนะครับ โทรไปสอบถามไปก่อนเลยนะครับ มีแอร์แถวที่สามนะครับ เย็นทั่วถึงเบาะแถวที่สามไม่ต้องกังวลว่าจะกลัวร้อนนะครับ นี่นะครับ แถวที่สองนั่งสบายครับ กว้างขวาง ถ้าไปสองคนก็มีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับ บึกบึนอึดทนถึกแล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ทรงนี้สำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไปใช้งานในครอบครัวนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์เป็นรถเจ็ดที่นั่งให้กับสมาชิกได้แน่นอนนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ เบื้องต้นแจ้งว่าใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ไปทดลองตรวจสอบสภาพได้นะครับ โทรไปเจรจาสอบถามกันดูก่อนนะครับ ส่วนรถก็มีอยู่แล้วแหละครับ ของซื้อของขายเขาก็ตั้งให้เราต่ออยู่แล้วครับ เราก็ต่อกันต่อกันพอประมาณนะครับ เขาขายได้เขาก็ขายครับ ต่อเยอะเขาก็ไม่ขายแล้วครับ ก็มีนิดนึงนะครับ ต้นทุนการเดินทางซื้อขายเก็บซ่อมบำรุงดูแล อ่า ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็เน้นเหมือนเดิมครับ